ดีเต็มสิ่งกันดีนะฮะก็อยู่กับเกียรติที่ชื่อเว็บ Poppy Playtime Battle นะฮะ โอเคนะฮะก็เราก็แต่งตัวมาเป็นผู้หญิงนะฮะก็หลังที่เราเล่นเป็นตัวผู้ชายมาแล้วนะฮะก็ ก็ต้องมาเล่นเป็นตัวผู้หญิงบ้างนะฮะเอากูพากเคียอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็เราก็มาเล่นเกมสุดคลาสสิกก็คือเกมหนีของเล่นนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ทำให้ผมมีความสุขได้ถึงทุกวันนี้นั่นเองนะก็มาเริ่มกันเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็ขั้นตอนแรกในการหนีของเล่นเนี่ยก็ เราก็ต้องรู้ทันเหลี่ยมเราผู้เล่นพวกนี้ด้วยนะฮะโอ้โห กูโดนอัดจนมุมเลยไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> อ่าว่าไงฮักกี้วักกี้หวังว่ามึงไม่มาเดินมาหากูนะ ไอ้เหี้ยกูติดขอบจังหวะนี้แหละหนีครับ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เอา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  กูโดนแน่กูโดน กูโดนจนได้กูติดเหี้ยอะไรครับเนี่ย เปิดมาก็เอาซะแล้วกูเอ้ย โอเคจังหวะนี้ผมจะไม่พลาดเป็นอันขาดนะครับโอเคมาเลยเราของเล่นพวกโง่ทั้งหลายกูมึงไม่ได้แง้มกูหรอกมาเลย reset ต่อหน้าแม่งเลยครับโอ้โหเอาเดี๋ยวนะกู reset กลายเป็นของเล่นเฉยเลย อะไรครับเนี่ยเอาแล้วมันก็กลับมาเป็นคนเฉยเลยอะไรครับเนี่ย what What the fuck? กูงงกับมึงจริงๆเลยโอเคครับ มาเราก็เดินทางไปสมรภูมิรบนะก่อนอื่นเราต้องเต้นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรานั่นเองนะฮะ บอกเลยนะเต้นยืดเส้นยืดสายรับรองว่าของเล่นไม่ฆ่าเราแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอามันมาแล้วเอ้ยกูเต้นอยู่กูเต้นอยู่เอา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  ปล่อยให้กูเต้นดีกว่าไหมมึงไม่ต้องสนใจกูหรอก เปิดมามึงก็เอากูซะแล้ว โอเคมากูหวังว่ากูเต้นครั้งนี้มึงจะไม่มารบกวนกูนะ โอเคกูขอเต้นหน่อยละกันนะนี่นี่นี่ เอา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 กูขอเต้นหน่อยไม่ได้หรือไงไม่มึงต้องมาฆ่ากูเนี่ย มึงปัญญาอ่อนไป มึงไปไกลๆสตีกูไปเลยไปโอเคนะกูหวังว่ากูจะไม่เจออะไรที่แม่งมารบกวนกูอีกนะ โอ้โหแม่งกูจะเต้นยังไงครับเนี่ยกูโดนของเล่นเล่นตลอดเลยอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ย เอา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  ไม่ได้แดกกูหรอกกูไว้อีกแล้วกูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคครับ ผมต้องรีบไปซะหน่อยแล้วเพราะว่าโอ้โหกูโดนดักทุกทางเลยทั้งไอของเล่นอีผู้หญิงกับไอ ของเล่นเฮียนี้แม่ง โอ้โหเอาเอากูโดนแน่กูโดนแน่เอาเอาเอา เอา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 กูรอดกูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด กูต้องรอดกูต้องรอด ไม่ได้แดกกูหรอกเอ้ยเบรกแรงโอ้ย กูโดนอีกแล้ว ทำไมกูต้องโดนตลอดเลย กูขออยู่เฉยๆกูก็โดนเฉยเลย โอเคครับหวังว่าเราต้องเต้นเพื่อสุขภาพของเรานะครับเราก็ต้องยืดเส้นยืดสายนะก็ไม่มีใครมายุ่งกับเราอุ้ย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  มึงให้กูอยู่เฉยๆไม่ได้ไงวะ เอากูโดนอีกแล้ว กูให้กูอยู่เฉยๆไม่ได้ว่าไม่ดี มาครั้งนี้กูจะไม่ยอมแพ้กับพวกมึงแน่ มึงชอบดักกูนักใช่ไหม กูขอเต้ข้างในกันแล้วกันนะ เต้ครั้งนี้ผมว่ามันไม่มันนะดิครับ มาเลยกูต้องแก้แค้นพวกมึงให้ได้ ผมต้องทำการ ไประเบิดใส่มันนะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ถ้ามึงเข้ามาหากูมึงก็ตายกูบอกเลย <laughs> อะไรอะไรอะไร โอ้โหแม่งมากันเป็นฝูงเลยไอ้เหี้ย เอาจังหวะนี้ กูขอเต้นหน่อยก็ไม่ได้เนาะสภาพมึงไม่ได้ต้องไล่แค่กูคนเดียวคนอื่นมีก็เยอะแยะทำไมไม่เอาวะ มึงปัญญาอ่อนแล้วไอ้นี่เอาอะไรอะไร เอาเอามาดิมึงเข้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 ามาดิ มาดิมาดิโอ้ยกูโดนแล้วไอ้เวรเอ้ย ทำไมมึง ตอกทุกทางเลยไอ้สัตว์เลวเอ้ยซึ่ง ผมบอกตามตัวว่าของเล่นพวกนี้แม่งมันเดินเอ้ากูโดนละ ทำไมกูโดนตลอดเลยวะ ไอ้บ้าดิ โอเค ก็หวังว่าเราจะไม่โดนเป็นรอบที่สองนะกูขอเต้นได้ไหม มาเรามาเต้นกันดีกว่านะครับก็ไม่มีของเล่นมากวนใจเราไอ้เหี้ยมาแล้ว มึงไปไกลเลยไปมึงไปไกลเลยไป โธ่กูโดนอีกแล้วอ่ะบักหำ มาครั้งนี้ผมไม่โดนแน่นอน <laughs> พริบตาเดียวก็ชีวิตเจ๊ ไอ้ทำไมกูต้องโดนเลยแล้วเนี่ยกูขอเต้นไม่ได้หรือไงวะ ผมต้องหาที่อื่นในการเต้นซะหน่อยนะครับเพราะว่า เรามีวิธีที่สามารถเต้นยืดเส้นยืดสายได้นะครับก็ต้องเต้นตรงนี้นะ อ่าฮ่าอ่าฮ่าเอาไปได้แล้วโอ้โหกูโดนอีกแล้ว กูก็คิดว่ากูจะปลอดภัย ไอ้บ้าเอ้ยกูเกือบรอดแล้ว มันต้องมีวิธีดีที่สะที่ของเล่นพวกนี้มันไม่สามารถมาหาผมได้นะก็หวังว่าผมไม่โดนกันแล้วกันนะครับ มาเลยจังหวะนี้ผมต้องเต้นนะเต้นเต้นเต้นเพื่อยืดเส้นยืดสายเอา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 โยกเข้าไปโยกเข้าไปแดนไปแดนไปแดนไป เปิดมากูก็โดนอีกแล้วนะโอเคแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนละกันเพราะแบตกูหมดแล้วไปเจอใหม่นะบ๊ายบาย